เคฟก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่แล้วก็พบกับรายการ
เดี๋ยว
Bus Max Gamer TV นะวันนี้ก็มาอยู่กับเกม Minecraft ซื้อไปครับผม
เซิร์ฟ เซิร์ฟอะไรนะหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะ
เนื้อบาบาบาแล้วกันนะครับ
เซิร์ฟ แป๊บหนึ่งนะครับเซิร์ฟชื่อ MC Next-Gen นะครับ MC Next-Gen นะครับ
เก้นหรือนักเก็ตนั่นเองนะ
จะทิ้ง IP ไว้ข้างล่างนะครับโอเค
โอเคก็
จะทิ้งอยู่นะ
ไหนก็กด ไลค์แชร์กันด้วยนะครับ <laughs> เหมือนไม่ได้โปรโมทให้เขาเลยอะ
มันไม่ได้โปรโมทเลย
แหละมาคุณอยู่ไหนคุณอยู่ไหน ก็จะมีที่รับของนะครับเป็นของที่ตรงนี้เลยนะครับ
ของ diamond นะครับเกิดมาก็จะได้
เกิดมา ก็
protect นะครับ
ของมอนอะไรอย่างนี้นะครับซึ่ง
ของ diamond ก็สามารถรับได้ตรงนี้นะครับ
การ เปลี่ยน
ไปที่เอาตรงไหนอะเอาตรงนู้นตรงนู้นตรงนู้นนู้น
ก็รับของฟรีครับดีอยู่แล้ว
ไปรับตรงนี้ได้เลยนะครับของ diamond นะครับแล้วก็ต่างๆมากมายนะ Steam Wallet และเติมเกมออนไลน์ก็จับจองก็ได้ง่ายๆได้ที่ เกม นี่ครับมีของมากมายครับ เฮ้ย
คุณเดี๋ยวไป
นี่ก็คือคุณเดอะเฟิร์สทีวีนะครับนี่เอาอยู่นี่นี่ครับ นี่ก็คือ cash shop นะครับเอามาแลกเอาแลกของนะครับเราก็
ใช่
หาวิธีแลกกันอยู่นะครับใช่ครับคุณเดอะเฟิร์สทีวี
ใช่อ่ะคุณแม็กเร็วเดินตรงเลย
ครับหนึ่งครับ พอเราเดินผ่านมาตรงนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็คือตรงนี้คือจุด warp zone นะครับ
ไปแล้ว
พอเราหันตรงจุด ตรงไอ้เนี่ยตรงไอ้ตรงบล็อกไอ้ตรงเนี่ยเราจะมีที่เหยียบนี้แล้วเราก็จะได้บล็อก จะได้ speed 2มานะครับ โอเค
เราไปดูในโฮมโซนก่อนเลยดีกว่านะ
นะครับ นี่ก็คือ warp zone ต่างๆมากมายนะครับเราจะบ้านเราจะอยู่ที่ free zone sand แรกเลยครับ ก็จะมีบ้านต่างๆมากมายนะครับ นะคุณเดอะเฟิร์สทีวี
ไปครับ
จะมีบ้านต่างๆมากมายครับ
คุณอะไรของมัน ก็สวัสดีก็มาเล่นกันเยอะนะครับ 1.2 ครับเวอร์ชัน นี่ก็คือบ้านเรานะครับใครจะมาอยู่ก็อยู่ได้นะให้
อยู่ได้เลยนะครับ
ครับคุณมาเร็วคุณมาเร็ว
ผมกำลังไป ใครยิงอยู่นั่นแหละ แล้วว่าใครยิง นี่ก็คือ เฮ้ย
คุณสแลนโฮมเลยครับคุณ
โทษนะครับ นี่ก็คือบ้านของเรานะครับ
ดูในสกายด้วยนะ
บ้านเราจะเป็นอะไรที่ง่ายมากเลยนะครับ
ไหนผมไม่เห็นคุณเลยอ่ะ เอาเสร็จแล้ว
ตามนะ
โอเค ตามสกายเลยครับ
อะไรล่ะครับ
ดูในสกายครับที่ผมทักไป พูดได้ยังไงแล้ว เป็นแผน
โอ้คุณโกงอะครับคุณเวนูอะ
ใช้
มาขับเรือเล่นกันดีกว่าครับ
นะครับมา
วันนี้จะมารีวิวเซิร์ฟ MC Next-Gen แบบเล่นๆอะไรฉบับ
เออใช่ใช่ใช่
ดุกดิกนะครับน้องกิ๊บดุกดิกนั่น
เราจะทำตัวไหนมา
เอาเราก็มาต่อกันเลยนะครับก็เมื่อกี้ตัดคลิปไปช่วงหนึ่งนะครับ
โอเคมาคุณขับเรือแข่งกันครับ
มานะผมยังไม่ได้ครับเลยเดี๋ยวไปครับแป๊บนึง
ผมก็งงนะเมื่อกี้แอดมินเขา
ให้ GM game mode ผมมาด้วยนะครับ
คาดมาว่าจะมีตัวโกงเข้ามาในเซิร์ฟนะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าใครเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ แล้วคุณก็จะรู้ภายหลังนะครับว่าคือใคร นะครับ
ผมเหมือนกันนะไม่รู้จริงๆไปขับเรือเล่นกัน
คะแนนหมู อ่ะ
ปลัดงูกันเลยทีเดียวนะชุดนี้นะ
ไปด้วยไปเลย ไปไหนอ่ะ ทางนี้ดีกว่า
ไหนคุณจะไปไหนอย่าเพิ่งโอเคไป บนไปที่สุดขอบฟ้า ไหนคุณอยู่ไหนอ่ะ ผมไปรับ
ไปให้สุดอยู่ไหนอ่ะ
คุณอยู่ไหนอ่ะ
ผมกำลังไป
ไอเรือพัง
กลางให้กดชิปดีเวลาเรือก่อนที่จะลงอ่ะไปก่อนนั่นอ่ะอะไรว่าอะไร
ไม่พัง <laughs> อืม
ผมจะได้ของไงไม่รู้เรื่อง ผมเจอของดีอ่ะ คุณอย่าเพิ่งยิงดิ อย่ายิงอย่าเพิ่งยิงดิ อย่ายิงดิ อย่ายิง
อะไรผมไม่ได้ยิง
สเกลิตันนู่น ยิงทำไมยิงทำไม โอ้ยไม่เห็นโอ้ยแล้วคุณก็ยิงอยู่นั่นแหละ อันนี้คุณยิงอ่ะ โอ้ย อะไรปักเต็มตัวมาแล้วน่ะ
เล่น แอดมินเขาตอนนี้เขาประกาศจับอยู่นะว่าตัวโกงของเซิร์ฟนะ
อยู่ไหนนะครับเราก็ไม่รู้เหมือนกัน
ว่าใครนะคุณรักเนาะ
ใช่ใช่ อย่าให้รู้นะว่าใครนะ อุ้ย
ผมว่า
ถ้ารู้แล้วจะรู้เลย เพราะว่าจะเป็น เด็กชายแกะน้อยก็ได้
อืม
ใช่ เด็กชายแกะน้อยแน่เลยเพราะว่า
ใช่
คือใคร <laughs> คือใครเด็กชายแกะน้อยคือใคร
เด็กชายแกะน้อย ชายผู้ปริศนา ที่มาพร้อมกับ
ก็มาเล่นเซิร์ฟนี้กันเยอะๆนะครับ
ตา
MC Next-Gen นะครับก็ อย่าลืม Subscribe และแชร์คลิปของเราด้วยนะครับ
<laughs> เหมือนไม่ได้โปรโมทเลยอะ
โปรโมทให้เขาด้วยแล้วก็บอกเราให้เป็น Subscribe like share นะครับ ฮะ
ผมไปเจอกันบ้านครับคุณสแลนโฮมเลย ก็เวลาว้ามาก็จะมีเสียงด้วยนะ
มีเสียงเอฟเฟกต์ เออมีเหล็กมีเหล็กมีเหล็ก
ผมว่านะ คุณโก
อาจจะมี
น่าจะเป็นคุณมากกว่านะอย่าเลย
ใช่เหรอ
เฮ้ยอย่าเลยคุณ
แล้วคุณมาปิดทำไม
ผมจะหนีคุณไงผมรู้ว่าคุณเป็นตัวโกงคุณไม่ต้องคุณเป็นตัวโกงใช่ไหม
โอเคโอเค ใช่
เห็นไหม
เออ
ผมคือตัว
ข้าจะฆ่าเจ้าแล้วโอเค
เร็วๆกำลังมา โอ้ย มันหนีแล้ว
ไม่ได้กินแล้วไม่ได้กินแล้วครับไม่ได้กินแล้ว
อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่ง
ไม่ได้กินแล้วครับ
ตัวโกงคุณคือตัวโกงไปเลยโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ย
งานเข้าแล้วโอ้ย้
ไปแล วไปแล้ว ยิงดาวยาวขนองเลยทีเดียวเอ้ยดิงเอ๊ะเงือแบบ
นี่เดียวอยู่ไหนไม่ใช่
ดีดีดี
ไปแล้ว
ไปแล้วแล้วคุณก็โง่เดินในน้ำเลยนะไม่ก็ช้าดิ มันก็ช้าดิครับ
มันมาแล้ว
มาแล้ว
นี่แล้ว
มาแล้วอุ้ยไม่ได้โดนเลยครับ ไม่โดนเลยไม่โดนอุ้ยอุ้ยโดนแล้วอุ้ยอุ้ย
อุ้ยอุ้ยเอาลงใต้น้ำอีกเลยมันมาแล้วมันมาแล้วไปด้วย โอ้ โอ้ ผมคือตัวโกงงานเข้าแล้วโอ้ย
<laughs>
เฮ้ยงานเข้าติดติด
เอ้ยเอ้ยอย่ารีบอย่ารีบ
ไป
เรื่อยๆไม่รีบ
ไม่เลือด เหลือครึ่งไปเร็วไปเร
อย่ารีบนะ อย่ารีบ็นะจ๊ะ
ว
อุ้ยค้างเลย
เยี่ยมเขาไม่เห็นเราแล้วเราจะว่า
ไม่ได้ไม่รีบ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 ดิโอ้ยตายเลยกาครับ
เอ้ย โอ้นะ
นะครับก็ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับสแลนโฮมเลยทีเดียวนะครับ
เฮ้ยมาแล้วตัวโกงอะไรแก เฮ้ยเนี่ยอย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งคุณอย่าเพิ่งผมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งครับอย่าเพิ่งโอ้ยมันเป็นตัวโกงครับโอ้โหผมเพิ่งรู้ว่าคุณแม่คือตัวโกงครับ ไปงานเข้าแล้ว อุ้ยอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มาคุณผู้หญิงนะตอนนี้เราจะไป
ไม่อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่นะครับ
เฮ้ยหรือว่าอยู่ใต้น้ำ
ไม่มีหรอก
เฮ้ย ไม่มีเหรอ
เออไม่มีไม่มีไม่มี
เฮ้ยผมเห็นอยู่ว่าผมเห็นอยู่ว่าอยู่ไหนเนี่ย อุ้ย อุ้ยคุณแม่คือตัวโกงครับอย่าไปยุ่งกับเขาครับเอ้ยเอ้ยเก่าไปเร็วไปเร็วไปเร็วโอ้ย
โอ้ยเอ้ยเว้ย
โอ้ยไปเร็วไปเร็วโอ้ย
ไปเลี้ยวไปเลี้ยว
คุณไม่เห็นผมแล้ว
ผมไม่เห็นกูหรอก
เฮ้ยเร็วเร็วเร็วเดี๋ยวคุณแม่ตามมา เงียบมันปลอดภัยแล้วนะท่านผู้ชม
ถือว่าใช้ได้อยู่
เฮ้ยตกเดี๋ยวตกเดี๋ยวตก เดี๋ยวตกนะครับเนี่ย ไม่อยู่เลยทีเดียวนะเอ๊ะ ตกแล้วแหละ เฮ้ยคุณแม่อยู่ไหนอะ ไม่งานเข้าแล้ว
ผมไม่รู้แล้วว่าผมอยู่ไหน
ที่ตอนนี้คุณแม่ไม่เจอแล้วเจอแล้วดำน้ำอยู่ไปไหนไปไหนจ้าไปไหนจ้า
เจอแล้ว ผมก็เจอคุณแล้วเหมือนกัน
งานเข้าแล้วตัวโกงเจ๊ตัวละ
ผมก็เจอคุณแล้ว ไปแล้วไปแล้ว
โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วโอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วซิกแซกซิกแซกเอ้ย
เออ
มันมาแล้วโอ้ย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 
อุ้ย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 
โอ้ยมันอยู่ไหนแล้วมันอยู่ไหนแล้ว โอ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว อยู่ข้างหลัง มันไม่เห็นด้วยโอ้ แต่อยู่ใกล้ๆกันขนาดนั้นไปเร็วเองโอ้ย มันเดี๋ยวมันเจอเดี๋ยวมันเจอไม่เห็นมันไม่เห็นโอ้ยไปไกลสุดมันยังไม่เจอมันยังไม่เจอโอ้โหกากกากไม่เจออุ้ยไม่เจอแล้วอุ้ย
กะกะ กะ
การเข้าแล้ว อุ้ยมันอยู่ไหนอุ้ยหายมันหายมันหายตัวมันหายตัวอุ้ยไปเร็วไปเร็วไปไกลไปสุดขอบฟ้า
โอ้ฟ้า
เฮ้ยมันอยู่ไหนเนี่ย เข้าแล้ว ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย
โอเคเราปลอดภัยแล้ว ไปครับเฮ้ยเร็ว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 มันมา เร็วเดี๋ยวมันมาเร็ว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 ดิเร็วเร็วโอ้โหมันมาแล้วมันต้องอยู่แถวนี้ครับ เต็มตัวเต็มตัวโอเคมันต้องจิ้มถูกสักตัวเลยนะครับ
ตัวเต็มตัว
คุณอยู่ไหนอะ
ผมไม่รู้หรอกนะ คุณไม่รู้หรอกว่าผมอยู่ไหน
ตอนนี้เราปลอดภัยแล้วคุณแม็กเขาไม่เจอเราครับ เฮ้ยเจอแล้วโอ้โห โอ้โห โอ้โหกัน
คุณไม่เจอหรอกนะ
บอกแล้วเข้าแล โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตบคุณ
โอ้ย
เอ้ย นี่นะหาไม่เจอหรอกหาไม่เจอหรอก
ไปกันเลยครับท่านผู้ชม
เอ้ย ไปแล้วนะผู้ชมนะครับ
ไปแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหมันไปแล้วทำมาไม่ทันหรอก
ไปแล้วครับ ก็มาต่อกันเลยนะครับ
เดี๋ยว ครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ